ต้นหอมค่ะ 5 วัน ยอดขึ้นเต็มเลย นี่นะคะ ยอดขึ้นเต็มเลย นี่ค่ะ ต้นหอมในตะกร้า 5 วัน ขึ้นได้ขนาดนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ มาดูกันนะคะ ต้นหอมปลูกแค่ 5 วันเองค่ะ สูงประมาณนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวรอมันแตกกอนะคะ นี่ค่ะ ทั้งหมด 12 ตะกร้าไหม 2 3 4 5 6 7 12 ตะกร้า นี่ค่ะ ขึ้นสวยมาก เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กัน มีต้นกระเจี๊ยบ มีต้นกระเจี๊ยบด้วย นี่ค่ะ ใส่กระถาง ก็ใส่ตะกร้า อันนี้ขึ้นสวย ค่ะ ขึ้นสวยงามมาก สวยงามค่ะ ดูฝั่งนี้กัน สวยมากเลยค่ะ ดูต้น หันหาแดดด้วย อยู่ใต้ชายคาบ้าน สวยงามมาก มีไอ้จา นอนอยู่ด้วย นี่ค่ะ เป็นเพื่อนกัน นอนเฝ้า สวยงามค่ะ แค่ 5 วันนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูประมาณ อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวก็มาดูใหม่นะคะ นี่ค่ะ สูงต้นสูงละ 5 วัน เดี๋ยวรอเขาแตกกอแล้วก็เรามาดูกันค่ะ ว่าจะสวยงามประมาณไหน เดี๋ยวรอ1 สัปดาห์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันใหม่